สวัสดีครับนะครับพบกับจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม อ่าแดดร่มลมตกนะครับผม ตอนบ่ายสามกว่าๆนะครับกระพาดีดี้ไปแล้วนะครับผมหัดว่ายน้ำ เอฟ ซี ก็มา วุ่นวายเลยทีนี้ดีดี้ไม่ยอมโวยวายครับ ทีนี้แล้วก็ติดกับผมมันตึงเวลาก็ <laughs> นี่ครับดูครับ นี่ นี่ แน่ ปล่อยลูกวัวมากินหญ้าแล้วครับลูกวัว เคยเห็นไหมครับวัวสีดำนะครับนินครับถ้าภาษาใต้ก็เรียกว่าวัวนิน หรือว่าลูกโนดกับโนด <laughs> ใช่ไหมน้อง น้องเป็นวัวไหม ฮะ ฮะโนดดีดี โนดดีดี นู่นซ่องตองครับ พอดีบ่าวต้นไปตุรานะครับน้องก็ร้องโวยวาย มันตึงเวลาเขาเหมือนกันครับผม ก็จะออกมาหากินมาเดินเล่นกันนะครับแดดร่มลมตก ลุงเดียก็เลยมาปล่อยครับ ปล่อยออกจากกอกนั่นแต่เดินหน้ากิน แต่มูนกันนี่ครับกับดีดีแล้วไม่ตู้กันจริงเจอกันแล้ว หลายกันทุกทีดีดีนี่ลุงเดียต้องฝึกไหมครับผมนึ่งแผลแม่หลายซ่องไก่ที่บ้านก็แม่หลายครับผม ต้องเล่นบทบูสักนิด กับดีดี ต้องฝึกเขาตั้งแต่ยังเด็กกับผมนะเขาได้รู้เนาะ <laughs> ส่องทองไปแล้ว กำลังกินเพลินๆอารมณ์ดีๆมันมีเปือนอยู่หลายคนเนี่ยครับพวก วัวพวกควายพวกไรนะ ก็เป็นบรรยากาศธรรมชาติที่ว่า สุดยอดครับ ชีวิตวิถีชีวิตบ้านๆเนาะ นี่ เห็นไหมครับ ส่วนนู้นกันนะกาติเราเห็นกันนะครับผมก็ ของพระเอกจองปานางนะครับก่อกัวนู้นนะครับผม ก็ลุงคุณจางเรานี่แหละครับผม นู่นก่อวัวแกนะรถแกจอดวัวแกก็เลี้ยงอยู่หลายตัวเหมือนกันนะ อ่า อ่า อืม เป็นไง แล้วน้องไปไล่ตอง สองทองทำไมฮะ ไปไล่เขาทำไม ทีหลังไม่เอานะ โดนนะ ทีนี้โดนตีแน่นะ ต้องเล่นบทโหดนะ เข้าใจไหมน้องได้รู้จักรู้เรื่อง เข้าใจไหม อ่ะ ถ้าของที่อื่นนะเออ ไม่ใช่ที่บ้านเราอะเราไล่ได้เข้าใจไหม แต่ถ้าที่บ้านเราอย่าทำนะ เข้าใจไหม มันเป็นพี่น้องกันทั้งนั้นนะ มานี่มา มาเร็วมา ดีดี ไม่รู้ไปกาไปได้มาได้มาไหนเนี่ย <laughs> แต่ความจนไปได้ได้มีกัน <laughs> ก็มีอะไรติด ก็เดี๋ยวติดไม้ติดมือ ไม่ไม้ตอนนึงค่ะ ปองมั่งขวดเอ็มรอยมั่งกาบติดไม้ลุงเดีย <laughs> เชี่ย เอาตาอืม อืมเอาตาอืม อ่า นี่ก็อยู่ก็รู้จักกันจนเขานิดกันแล้วครับ จนเขาสนิทกันแบบว่าพวกวัวก็ไม่กลัวแล้วครับ ปกติวัวมันกลัวนะครับกับม้ากับไรนะ นี่ไม่ครับ <laughs> ไม่กลัวกันเลย เออ เออจะไปยอกก็ อืม อ่ะเดินไปดูตู้หลูดีกว่าไป ดิมาเร็วมา อืม นี่โวยวายกับตะกี้ไปเล่นน้ำไปเตียวมา ตั้งเล็กบ่ายสามสี่โมงอ่ะลุงเดียก็เพิ่งได้ลงคลิปไปนะครับผมบอดี้ เอฟ ซี มาหลายคนครับ หลังจากอ่าแม่ลูก ที่อยู่กันตลักนะครับผมก็มาอีกเป็นสิบอีกครับผมก็เลยเพิ่งได้ลงคลิป ที่จริงพาดีดีไปว่ายน้ำตั้งแต่สามโมงกว่าครับ ตั้งแต่ยังไม่สี่โมงนะครับ หลายคนดึงปะนังคนเดียวนะครับว่าตอนรับไม่ไหวพอดีว่าบ่าวโทนไปตุลานะครับไปส่ง กองส่งไรให้ เอฟ ซี เนาะ ก็เลยเลือกปานางคนเดียวกับลุงเดียวก็เลยต้องมาช่วยปานาง ป้าไปเที่ยวแล้วนะครับดิโอ้ตูโหล ดีดีอย่านะดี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  ไม่เอานะพี่ตูโหลนะ อย่านะ พูดคำเดียวให้รู้เรื่องนะ ไม่เอานะนู่นกับตูโหล ตูโหล อ๋อตูโหล ดีดีอย่านะ ก็วิ่งแล้วดีดีแต่เขาจะลาดกับ ไม่เอานะไม่เอานะ เดี๋ยวพี่ตูหลู จัดการนั่นแหละ ไม่เอานะดีดีนะ เดี๋ยวดูกับดีดีเขาจะทำให้เขาจะเชื่อคำสั่งลุงเดียไหม อ๋อตูโหล อ๋อเขาเห็นแล้วครับแต่ว่าเขาทำดีๆ ไม่เอานะดีๆนะอย่าอย่านะ อย่านะ อย่านั่นพี่ตูโหลนะ อืมเขา เขาไม่ได้ยินนะ ไม่เอานะน้องเยอะนะ ไม่เอานะดีๆมานี่ ดีดีนั่นพี่ตูโหลนะ ไม่เอานะเดี๋ยวตูโหลจัดการเลยนะ พี่กันนะ พี่น้องกันนะ ไม่เอานะเออพี่ตูหลูเองวะตา <laughs> ดีดีไม่กันอย่านะดีดีอย่านะ ไม่เอานะพี่ตูหลูนะเอ้ย บอกแล้ว <laughs> ไม่เอานะตูหลูขึ้นไปบนบ้านไปเร็วไป เห็นไหมอ่ะบอกแล้วว่าอย่าไป อย่าไปจ้อแจ้ตูหลูนะพี่ตูหลูนะ <laughs> มาเร็วตูหลู ขึ้นมานี่มาเร็วมา ไม่กล้าไม่กล้าก้าวไกลเลย <laughs> มาเร็วตัวโลมาเร็วมามาเร็ว เออมาเร็วมา น้องก็หยอกมาเร็วมา ไม่เอานะ เออจะไปเที่ยวไหนอ่ะตัวโลไปเที่ยวไหน ฮะ <laughs> มานี่ดีๆมานี่ลงมานี่พี่ตูหลูจะขึ้นบ้านมาเร็ว เออลงมา <laughs> เออ <laughs> บอกแล้วเดี๋ยวมาตัวหลูมาเร็วมาเออไป ขึ้นไปบนบ้านไป เออน้องมันไม่นั่นหรอกน้องมันยังเด็กมันไม่รู้เรื่องหรอกอย่านะ ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาแน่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 พูดรู้เรื่องไหมพูดรู้เรื่องไหม เอาแต่เอาแต่ เอาแต่เอาแต่เดี๋ยวให้ตัวหลูจัดการนะมันสู้เวลาลุงเดียอยู่นี่ <laughs> แต่พอลุงเดียไม่อยู่วิ่ง <laughs> จะวิ่งตามทำไมอ่ะ อะตะกี้เสียงดังใจหยุดไม่หยุดนะ อะ น้องตัวรู้นะ เข้าใจไหมน้องน้องมันไม่รู้ นะ น้องไหม อืม อืม <laughs> ไม่กล้า อืม อืม <coughs> ไม่กล้าแต่ตาลุงเดียอยู่บนกลาทำเสียงดัง ตัวรู้เนาะ น้องมันน้องมันไม่กล้าหรอกนะเออกินข้าวยังไงกินข้าวยัง ไม่เอานะไม่เอานะ น้องน้องไม่เอาอ้อ พี่ตูหลูนะ เออพี่ตูหลูนะ ตูหลูไปเที่ยวไหนมา นะเออจัดการที่ตูหลูนะ เออไม่รู้เรื่อง นะ ไม่รู้เรื่อง นะ น้องน้องไปเตือนไหนมา น้องไปเตือนไหนมา ตูหลูไปเตือนไหนมา อะตูหลูไอ้ตูหลูไปเตือนไหนมา ตูหลูไปเตือนไหน เออ ไปลองไปลองไปอย่าไปยุ่งกับพี่เขา เอออย่ามายุ่งเห็นไหมตูหลูมันเรียบร้อยจะตายกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะเออ อุ้ยหมด เออ เออไปแล้วตูหลูเออเดี๋ยวไปแล้ว ดีดี้มันกวน ดีดี้มันเก๋ นะ ดีดี้มันเก๋ตูหลู ไปแล้วนะ อยู่นี่นะ ไปแล้ว ตูหลู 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 <laughs> เออ เออไปแล้วนะ <laughs> ไปแล้ว อืม พอลุงเดียเข้าใกล้ตูหลูเนี่ยเนี่ยเนี่ยสู้กับ แต่พอลุงเดียไม่ไปนะมานั่งกลาง <laughs> ไม่ไม่กล้าไปเอง <laughs> โดนกับตูหลู ไปกระดาษไปไปแล้วตูหลูนะ นี่กับปูก็เริ่มทยอยเอาวัวเข้าของนะครับทีละตัวทีละตัวแล้วเนาะ เสียโด ก็ทำหน้าที่เป็นองครักษ์ให้ปู ทุกครั้งที่ปูมานะครับ เสียโดก็จะเดินอยู่กับปูตลอด อืม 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 <laughs> เสียโดก็ไก่สีอีกนึงนะครับแบ่งกับเจอรี่นะไก่ตัวนะครับคนละสีกันปะนางสมัยเนาะตอนเช้า แต่เสียโดไม่ต้องห่วงครับผมหาอาหารการกินไก่มาก็ได้กินทุกรอบ อ่าครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม ก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับคืนนี้น้องอุ๋งอิงนะครับมีงานต่อเลยนะครับผม ตำบลนาเอีย อุบลราชธานีนะครับผม ขอ เอฟ ซี ไปให้กำลังใจกันได้นะครับ เจ้าอุบลราชราชธานีนาเอียนะครับผม ไปเดิน เขาขายอะไรพ่อใหญ่ อานทะเลป่ะ อ๋อ รถกับข้าวครับรถกับข้าว เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม